แนะนำ ห้า อนิเมะน่าดู part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ หนึ่ง Silent Witch ความลับของแม่มดแห่งความเงียบ สาวน้อยผู้สามารถใช้เวทมนต์โดยไม่ต้องร่ายได้ เหตุมาจากที่เธอเป็น introvert นางเลยคิดค้นเวทมนต์ที่ทำให้ไม่ต้องพูดขึ้นมา เรื่องนี้คือฮามาก เพราะน้องเป็นบทจีบทแม่มด สอง ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารผู้ถูกขับไล่ เมื่อพระเอกได้ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ เขาเลยได้ไปเปิดธุรกิจร้านอาหารร่วมกับเด็กสาวที่ถูกขับไล่ออกมาเช่นกัน เรื่องนี้ห้ามดูตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะอาหารแม่งโคตรน่ากินเลย สาม Doctor Stone ซีซั่นสี่ part สอง การกลับมาของวัยรุ่นมนุษย์ยุคหินที่ไปผจญภัยณทวีปอเมริกา และ สี่ ไคจูหมายเลขแปดซีซั่นสอง การกลับมาของพระเอกผู้ถูกไคจูบินเข้าปาก และแปลงร่างเป็นไคจูได้ ห้า เทวเทส อสูรจอมราชัน เรื่องราวของราชาอสูรที่ถูกผู้กล้าทั้ง สิบเอ็ด คนจ้องจะมาทำร้าย แต่ผู้กล้าก็ถูกจัดการจนหมด ราชาอสูรเลยไปพังพินาศเมืองเพื่อล้างแค้น อีกทั้งรับเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยง และหวังจะทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นภัยพิบัติให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ อนิเมะที่ผมกล่าวมาสามารถดูทั้งหมดได้ที่ Bilibili เลย กด sub ด้วย